คุณผู้ชมครับ ข่าวล่าสุดที่ต้องบอกว่าเดือดจัดเลยครับ นี่คือความคืบหน้าจากแนวชายแดนที่หลายคนกำลังจับตามองครับ ปิดจ๊อบ BTK กลายเป็น BBQ ที่ปราสาทตาควาย จำกันได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่ากำลังรบพิเศษของกัมพูชา พยายามจะยึดปราสาทตาควายให้ได้ก่อนเที่ยงคืน ตอนนี้มีรายงานสุดร้อนแรงเข้ามาแล้วครับว่าเราได้ปิดจ๊อบที่นั่นเรียบร้อยแล้ว คำว่าไข่ต้มแผลงฤทธิ์ที่ได้ยินกัน หมายถึงปฏิบัติการทางอากาศของ F-16 ของกองทัพอากาศไทยครับ ซึ่งผลจากปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้ BHK หรือกองบัญชาการกองพันของฝ่ายตรงข้าม กลายเป็น BBQ ไปเรียบร้อยแล้วที่ปราสาทตาควาย อันนี้เป็นสำนวนนะครับคุณผู้ชม หมายถึงการโจมตีที่หนักหน่วงและเด็ดขาดจนราบคาบ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าสถานการณ์ถูกควบคุมไว้ได้แล้วครับ ตอนนี้เราคงต้องบอกว่าจบนอนครับคุณผู้ชม เพราะผลลัพธ์ที่ออกมามันชัดเจนว่ากรูผู้ชนะ ถือเป็นข่าวดีในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชม พี่น้องทหารไทยของเราปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ปลอแค่ภาพประกอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ